สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้มหลอนสมอง และสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องเล่าจากคุณปาล์มเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ ซึ่งคุณปาล์มเนี่ยเขาได้ไปเจอเรื่องราวเกี่ยวกับผีกะ ของยายสาย เลยเอามาเล่าเรื่องนี้นะครับลงในพันทิป ดอท คอม และผมก็ได้ไปเจอบทความของคุณปาล์มเนี่ยเล่าเอาไว้ด้วยนะครับ และผมก็ได้นำเอาเรื่องราวของคุณปาล์มที่ได้ไปเจอผีกะยายสายเนี่ยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกทอดหนึ่งครับ ซึ่งลิงก์กระทู้พันทิปต้นฉบับนะครับ ผมได้นำเอามาแปะไว้ที่ description ด้านล่างแล้ว ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปอ่านเรื่องอื่นๆต่อได้เลยนะครับ ผมว่าเรื่องราวที่ผมได้หามานั้นมันค่อนข้างที่จะสนุกและก็น่ากลัวเอามากๆเลยครับ และสำหรับเรื่องราวของผีกะยายสายเนี่ย เรื่องราวนั้นมันก็มีอยู่ว่า ซึ่งเรื่องราวต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณพ่อของคุณปาล์มนะครับ แล้วคุณพ่อของคุณปาล์มเนี่ยเขาก็เล่าให้คุณปาล์มฟังอีกทีหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับ คุณพ่อของคุณปาล์มเนี่ยเขาทำอาชีพขับรถสองแถวครับ ช่วงนั้นก็จะมีคนจ้างเหมาไปส่งที่สุโขทัยด้วย หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้ว คุณปาล์มก็ขึ้นไปช่วยคุณพ่อเนี่ยเก็บข้าวเก็บของเก็บขยะบนรถ โดยที่คุณปาล์มเห็นใบหนาดกองอยู่เต็มหลังรถเลยครับ ด้วยความสงสัยคุณปาล์มก็เลยถามคุณพ่อไปบอกว่า คุณพ่อคุณพ่อ อันนี้มันใบอะไรอะจ๊ะคุณพ่อ คุณพ่อก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณปาล์มเนี่ยได้ฟัง เขาเรียกว่าใบหนาดนะลูก คนทางโน้นเขาเอาไว้กันผีกะ คุณปาล์มก็เลยสงสัยว่า เอ้า และไอ้ผีกะนี่มันคืออะไรจ๊ะคุณพ่อ คุณพ่อก็เลยเล่าเรื่องราวของผีกะให้ฟัง โดยที่เรื่องราวนั้นมันก็มีอยู่ว่า มีคุณยายท่านหนึ่งครับ ซึ่งกำลังล้มป่วยหนัก บ้านเดิมของแกนั้นเป็นคนสุโขทัย ได้ให้ลูกหลานของแกนั้นมาเหมารถสองแถวของคุณพ่อ ให้ไปส่งที่สุโขทัย เพื่อไปจัดการแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลาน คุณพ่อจึงตกลงที่จะไปส่งครับ หลังจากที่ไปถึงนั้น ลักษณะของบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก เป็นบ้านไม้ยกสูง มีลูกหลานของคุณยายอาศัยอยู่หลายคนเลยครับ คุณพ่อช่วยพยุงคุณยายไปนอนที่ใต้ถุนบ้าน มีพวกชาวบ้านแวะเวียนกันมาถามไถ่อาการของคุณยายหลายต่อหลายคนด้วยกัน แต่ว่ามีคุณยายอยู่หนึ่งคนครับ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยดูแล้วรู้สึกแปลกๆ แล้วก็รู้สึกว่าแกเนี่ยค่อนข้างที่จะพิลึกเอามากๆเลย คุณพ่อได้ยินมาว่าชาวบ้านเนี่ยชอบเรียกคุณยายคนนี้ว่ายายสาย ยายสายเนี่ยก็เข้ามาเยี่ยมเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไปแต่สิ่งที่คุณพ่อรู้สึกนั่นก็คือมันแปลกครับพ่อเห็นว่ายายสายเอามือของแกนั้นเอามาลูบท้องของยายคนที่ป่วยนั้นเบาๆด้วย แล้วก็จ้องด้วยสายตาที่ไม่เป็นปกติเป็นสายตาที่เหมือนกับว่าเขากำลังจะหวังอะไรสักอย่างในตัวของคุณยาย สักพักหนึ่งครับยายสายก็หันไปมองหลานของคุณยายที่นั่งอยู่ข้างๆเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบสองขวบเห็นจะได้และคุณพ่อก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่า คนอื่นๆที่อยู่ใกล้คุณยายสายนั้น จะดูระมัดระวังตัวเป็นพิเศษครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนั้นคุณพ่อเองเนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้นไปอีก เวลาย่างเข้าไปในช่วงเย็นของวันนั้น คุณพ่อก็ต้องอยู่ที่นี่อีกสักสามวันเพื่อที่จะรอรับคุณยายเนี่ยกลับไปด้วยแต่เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่มากนักก่อนเข้าหมู่บ้านก็จะมีปั๊มน้ำมันใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ห่างออกไปประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเมตรคุณพ่อคิดว่าน่าจะไปนอนที่นั่นแหละน่าจะดีที่สุดแล้วแต่พอคิดได้เช่นนั้น จู่ๆคุณพ่อกลับรู้สึกเหมือนมีไข้ขึ้นเนื้อตัวชาปวดหัวตุบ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 อยู่กลางกระหม่อมไปหมด คนที่บ้านจึงให้คุณพ่อเนี่ยกินข้าวกินยาแล้วก็กางมุ้งแล้วก็ให้นอนอยู่ตรงบริเวณบ้านนั้นเองคุณพ่อก็เข้านอนเวลาประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ หลังจากที่คุณพ่อได้หลับไปนั้นรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งหลังจากที่คุณพ่อตื่นมาหลานสาวของคุณยายก็ได้เข้ามาถามคุณพ่อว่า คุณลุงคะเมื่อคืนเนี่ยคุณลุงลุกไปทำอะไรมาคะที่เห็นอยู่ว่านั่งข้างๆยายเลยอ่ะ คุณพ่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกงงหลานสาวก็พูดต่อว่าตอนที่หนูลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนดึกอ่ะหนูเห็นคุณลุงเนี่ยนั่งขัดสมาธิแล้วก็โยกตัวไปมาอยู่ข้างๆยายหนูไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยจะทำอะไรหรือเปล่า คุณพ่อก็รู้สึกตกใจมากที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้พยายามนึกให้ออกว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตัวเองนั้นไปทำอะไรแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกครับแต่ถ้านี่มันคือความจริงแล้วก็คุณพ่อคิดว่ายายสายน่าจะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้แน่ๆจึงได้ไปถามลูกหลานของยายสายว่ายายสายแกเป็นคนยังไงก็ได้ความว่ายายสายนั้นเป็นคนมีวิชาอาคมครับที่บ้านของยายสายนั้นจะเลี้ยงผีกะเอาไว้ด้วยผีกะนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับผีปอบผีปอบคือคนที่เล่นของแต่ก็ย้อนเข้าตัวเองแต่ผีกะนั่นคือผีที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ด้วยวิชาอาคมเพื่อเอาไว้ใช้งานในเรื่องราวต่างๆคนในหมู่บ้านเคยสังเกตความผิดปกติของยายสายเหมือนกันครับและพวกชาวบ้านเนี่ยก็เคยพยายามพายายสายไปหาพระสายธรรมคนหนึ่งที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีด้วย แต่พระท่านบอกว่า รักษาให้ไม่ได้หรอก เพราะว่ายายสายนั้นเขาได้ถอดทิ้งเอาไว้ที่บ้าน ที่มาที่นี่นั้นมีแต่ตัวเท่านั้น ยังไงมันก็คงไม่มีประโยชน์แน่ๆถ้าจะให้ทำอะไรกับแกไปในตอนนี้ ชาวบ้านจึงลองพิสูจน์ความจริงครับโดยการแกล้งอุ้มไก่ไปเดินเล่นแถวๆบ้านหน้าบ้านของยายสายสักพักหนึ่ง จู่ๆยายสายก็โผล่ขึ้นมาจากหน้าบ้านครับทำตาโตแล้วก็เดินเลี้ยวๆๆๆออกมาเพื่อที่จะอุ้มไก่บ้างชาวบ้านก็ยื่นให้อุ้มแต่โดยดียายสายได้อุ้มไก่เดินไปเดินมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็คืนให้กับเจ้าของไปเจ้าของไก่ตัวนั้นนะครับก็ลองเอาไก่ตัวนั้นไปเชือด ปรากฏว่า ไก่ตายทันทีครับโดยที่มีดนั้นแทงเข้าไปในผิวหนังนิดเดียวเท่านั้นและแถมยังไม่มีเลือดออกมาด้วยซ้ำสักหยดหนึ่ง คุณพ่อจึงเล่าเรื่องที่เด็กเห็นตัวเองนั้นนั่งโยกไปโยกมาอยู่ข้างๆมุ้งของคุณยายกลางดึกให้คนอื่นได้ฟังว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวของเขาหรือเปล่าพวกชาวบ้านต่างๆก็ให้คำตอบมาว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยจะเก็บอัฐิของคนตายไว้ทุกรุ่นครับน่าจะเป็นผีบรรพบุรุษของบ้านมาเข้าสิงคุณพ่อเพื่อให้คอยกันยายสายแอบย่องขึ้นมาบนบ้านตอนกลางคืนนั่นเอง เพราะผีกะมันจะเลือกกินเฉพาะคนที่อ่อนแอเท่านั้นคนที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยก็ด้วยเหมือนกันหรือคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้ก็คืออาหารหลักของผีกะเลยทีเดียว เหตุผลที่เข้าสิงคุณพ่อนั้นก็เพราะว่าที่บ้านหลังนี้นั้นมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นไม่มีผู้ชายเลยสักคนเดียว เลยจำเป็นที่จะต้องให้คุณพ่อนอนอยู่ที่นี่และเข้าสิงคุณพ่อแล้วก็มานั่งเฝ้าคุณยายเอาไว้ เคยมีชาวบ้านอยู่ข้างๆบ้านยายสายนะครับตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นยายสายนั่งยองๆอยู่นอกมุ้งจ้องตาเป็นมันแต่ลักษณะจะน่ากลัวกว่าเดิมมาก ใบหน้าของยายสายคนนี้ดูเหมือนว่าจะเหี่ยวย่นกว่าปกติ ไม่มีในตาที่เป็นสีดำ มีแต่ตาขาวล้วนๆแยกเขี้ยวแยกฟันอยู่ตลอดเวลา ความแยกเขี้ยวแยกฟันที่ยิ้มอยู่นั้นมันเป็นการยิ้มที่น่ากลัวและก็น่าสยดสยองมาก สักพักก็กระโดดออกจากทางหน้าต่างไปซึ่งคนแก่แบบนั้นไม่ว่าจะกระโดดทางหน้าต่างไม่ว่าจะสูงหรือต่ำเพียงใดก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องรู้สึกเจ็บอย่างแน่นอน แต่นี่เขากลับเดินได้แล้ววิ่งหายไปเลยทันทีแล้วในวันเดินทางกลับมานั้นลูกหลานของคุณยายจึงได้เอาใบหนาดมากองไว้เต็มหลังรถครับเพราะกลัวว่าผีกะยายสายจะตามยายกลับมาด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของผีกะยายสายครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆ เรื่องเล่าผีสยองขวัญแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ได้ฟัง ได้ยินกันทุกๆวันเลยครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย